เรารู้ถึงเงียบสงบเธออาจไม่ได้อยู่คนเดียวเสียงดนตรีข้างกับกองจะมีพี่ตอมล้อมเธอมาหลับต่ออยู่เหนือมองตาไหมนั้นจะลองทำสิ่งที่ห่าง
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่ายวันเสาร์ที่แสนอบอุ่นแสงแดดอ่อนๆ สาดส่องลงมาบนหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อ บ้านเรือนในหมอก ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางป่าใหญ่ที่โอบล้อมรอบด้านแทนหนุ่มวัยรุ่นผู้ใฝ่หาความตื่นเต้นและฟ้าใสสาวน้อยที่มีจิตใจอ่อนโยนกำลังนั่งคุยกันอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่หลังบ้าน แทน แกเคยได้ยิน เรื่องบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในป่าลึกไหม ฟ้าใสถามด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นแทนเลิกคิ้วขึ้น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ากันว่าใครดื่มน้ำจากบ่อนั้นแล้ว จะรู้ความลับในใจของตัวเองน่าเหรอ ใช่ ยายเผาเล่าให้ฟังว่าบ่อน้ำหนอ นั้นอยู่ลึกเข้าไปในป่ามีวิญญาณเฝ้าอยู่และใครที่กล้าเข้าไปใกล้จะต้องเจอกับเรื่องราวที่ไม่คาดคิด ฟ้าใสเล่าต่อด้วยน้ำเสียงลึกลับแทนขยับตัวเข้าใกล้ฟ้าใส น่าสนใจมากเลยนะแล้ว แกคิดว่าเราจะไปสำรวจบ่อน้ำนั้นกันไหม ฟ้าสลังเล็กน้อย แต่ยายเผาบอกว่ามันอันตรายนัก อันตรายน่ามันก็สนุกนี่นา แทนพูดด้วยรอยยิ้มกวน แต่ว่าอะไรล่ะ เราสองคนไปกันแค่สองคนเองไม่น่าจะมีอะไรน่ากลัวหรอก แทนตัดบทฟ้าใสยังคงลังเลใจ แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเธอ จึงพยักหน้าตกลงค่ำคืนนั้น ทั้งคู่แอบ ออกมาจากบ้านโดยไม่ให้ยายเผารู้พวกเขาเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นเช่นไฟฉายมีดพกและแผนที่เก่าที่ยายเผาเคยให้ไว้ แกคิดว่าเราจะเจอบ่อน้ำจริงๆเหรอ ฟ้าใสถามด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ขณะที่เดินเข้าไปในป่าลึก แน่นอนสิ เราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเรื่องราวเหล่านั้นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แทนตอบด้วยน้ำเสียงมั่นใจป่าในยามค่ำคืนดูน่ากลัวกว่าที่คิดเสียงลมพัดผ่านใบไม้ดังซู่ซ่าเงาของต้นไม้ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้ และยังมีเสียงสัตว์ป่าร้องออกมาเป็นระยะระยะ แทนฉันกลัว ฟ้าใสกระซิบ ไม่ต้องกลัวนะมีฉันอยู่นะกับแกแล้ว แทนเอื้อมมือไปจับมือฟ้าใสเบาๆ พวกเขาเดินต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงหน้าผาสูงชันลมพัดแรงจนผมของฟ้าใสปลิวสะบัด นี่มันคืออะไรเนี่ย ฟ้าใสชี้ไปที่รอยเท้าประหลาดบนพื้นดิน ระออยเท้าเหล่านั้นดูเหมือนจะเป็นรอยเท้าของสัตว์ขนาดใหญ่ แต่ก็มีบางอย่างที่ดูแปลกประหลาดรอยเท้าเหล่านั้นดูเหมือนจะลอยอยู่บนอากาศ ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าเราจะมาถูกทางแล้ว แทนพูดด้วยยอน้ำเสียงตื่นเต้นทันใดนั้น เองพวกเขาก็ได้ยินเสียงน้ำไหลเอื่อยๆมาจากด้านล่าง นั่นแน่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แทนร้องเสียงหลงพวกเขาค่อยๆเดินลงไปตามทางลาดชัน จนมาถึงหน้าผาที่สูงชันอีกแห่งหนึ่งด้านล่างเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่น้ำในบ่อใสราวกับกระจกสะท้อนแสงจันทร์แต่ก็ดูเย็นยะเยือกน่ากลัว สวยจัง ฟ้าใสอุทานออกมาเบาๆ แต่ก็ดูน่ากลัวด้วย แทนตอบขณะที่ทั้งสองกำลังยืนมองบ่อน้ำอยู่นั้น พวกเขาก็รู้สึกได้ถึงสายตาคู่หนึ่งที่จ้องมองมาจากความมืดฟ้าแลบวาบขึ้นออกมาหนึ่งครั้งทำให้เห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่บนหน้าผาตรงข้าม เธอมีผมยาวสีดำขลับและดวงตาสีแดงก่ำเธอจ้องมองมาที่แทนและฟ้าใส ด้วยสายตาที่เย็นชา พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่ เสียงของผู้หญิงคนนั้นดังก้องไปทั่วบริเวณเสียงลมวิสู่หูราวกับเสียงกระซิบแทนและฟ้าใสยืนตัวแข็งทื่อมองดูเงาของผู้หญิงลึกลับที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าผาตรงข้ามเธอมีดวงตาสีแดงก่ำที่เปล่งประกายราวกับอัญมณีสีเลือดและผมยาวสีดำขลับที่ปลิวไสวไปตามสายลม ออกไปจากที่นี่เสีย เสียงของผู้หญิงคนนั้นดังก้องกังวานไปทั่วบริเวณทำให้แทนและฟ้าใสถึงกับสะดุ้ง เราแค่มาดูบ่อน้ำแทนพยายามจะพูดด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าวแต่ความกลัวก็ทำให้เสียงของเขาสั่นเครือบ่อน้ำนี้เป็นของฉันไม่เหมาะ มีใครได้รับอนุญาตให้เข้ามาผู้หญิงคนนั้นตะโกนกลับมา ทันใดนั้นเองลมก็พัดกระโชกแรงขึ้นเรื่อยๆกิ่งไม้หักโค่นลงมาและใบไม้ร่วงหล่นลงมาเป็นจำนวนมากเงาของผู้หญิงคนนั้นเริ่มขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนดูเหมือนจะกลืนกินทั้งหน้าผาเราขอโทษฟ้าใสร้องขออภัยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือขอโทษไม่พอ ผู้หญิงคนนั้นตะโกนกลับมาพร้อมกับกางแขนออกกว้างราวกับจะโอบล้อมทั้งสองคนไว้แทนรีบดึงฟ้าใสให้วิ่งหนีแต่ก็สายเกินไปแล้วเงาของผู้หญิงคนนั้นเคลื่อนที่เร็วราวกับสายฟ้าแลบมันไล่ตามทั้งสองคนมาติดๆพวกเขาวิ่งสุดชีวิตผ่านป่าที่มืดมิด และน่ากลัวเสียงใบไม้ที่แตกหักและเสีย ยงกิ่งไม้ที่หักโค่นดังก้องไปทั่วป่าเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของผู้หญิงคนนั้นดังตามหลังมาติดๆวิ่งให้เร็วเข้าแทนตะโกนบอกฟ้าใสฟ้าใสพยายามวิ่งตามแทนให้ทันแต่ขาของเธอก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเธอหันกลับไปมองและเห็นว่าเงาของผู้หญิงคนนั้นกำลังใกล้เข้ามาทุกทีแทนฉันวิ่งไม่ไหวแล้ว ฟ้าใสร้องออกมาด้วยความสิ้นหวังแทนหันกลับมามองฟ้าใส ด้วยความเป็นห่วงเขาอุ้มฟ้าใสขึ้นมาบนหลังและวิ่งต่อไปอย่างไม่หยุดขณะที่ทั้งสองกำลังวิ่งหนีอยู่นั้นพวกเขาก็พลัดตกลงไปในหลุมลึก เมื่อฟื้นขึ้นมาแทนและฟ้าใสพบว่าตัวเองอยู่ในถ้ำที่มืดมิด และชื้นแฉะมีน้ำหยดลงมาจากเพดานถ้ำเป็นระยะระยะพวกเขาพยายามจะหาทางออกแต่ก็ไม่พบ เราจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงเนี่ยฟ้าใสถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครืออะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเราต้องหาทางออกให้ได้แทนพยายามปลอบโยนฟ้าใสทันใดนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากที่ไกลๆมีคนอยู่หรือเปล่าแทนตะโกนถามไม่มีเสียงตอบกลับมีเพียงเสียงร้องไห้ที่ดังขึ้นเรื่อยๆ เราต้องไปดูให้รู้เรื่องแทนพูด ทั้งสองคนค่อยๆเดินตามเสียงร้องไห้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงห้องโถงขนาดใหญ่ที่นั่นพวกเขาพบกับภาพที่น่าตกใจความมืดทึบปกคลุมไปทั่วถ้ำเสียงหยดน้ำกระทบพื้นดังก้องกังวานไปทั่วแทนและฟ้าใสเดินโซเซไปตามทางเดินแคบๆที่มืดมิดพวกเขาพยายามใช้ไฟฉายส่องไปรอบๆแต่ก็มองเห็นได้ไม่ไกลนักฉันกลัวฟ้าใสกระซิบเสียงเบาๆจับมือของแทนแน่น ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเราจะหาทางออกไปด้วยกันแทนตอบกลับไปพลางพยายามปลอบโยนเสียงร้องไห้ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนขึ้นและใกล้เข้ามาเรื่อยๆเสียงนั้นฟังดูเศร้าสร้อยและน่าเวทนาเสียงอะไรนะ ฟ้าใสถามด้วยความหวาดกลัวไม่รู้สิแต่เราต้องไปดูให้รู้เรื่องแทนตอบ ทั้งสองเดินตามเสียงไปเรื่อยๆจนมาถึงห้องโถงขนาดใหญ่ที่กลางห้องโถงมีแท่นหินขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนแท่นหินนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่เธอมีผมยาวสีขาวซีด และดวงตาสีแดงก่ำเธอกำลังร้องไห้และกดเข่าตัวเองไว้แน่น คุณเป็นใคร แทนถามด้วยความกลัวหญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองแทนและฟ้าใสถึงงอกับผงะเมื่อเห็นใบหน้าของเธอใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นและดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยความเศร้าโศกฉันจำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใครหญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาคุณอยู่ที่นี่ได้ยังไงฟ้าใสถามฉันถูกขังไว้ที่นี่นานมากแล้วหญิงสาวตอบใครขังคุณไว้แทนถามต่อหญิงสาวส่ายหน้า ฉันจำไม่ได้แล้ว ขณะที่ทั้งสามกำลังคุยกันอยู่นั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากอีกห้องหนึ่งมีคนอื่นอยู่ด้วยเหรอ ฟ้าใสถามใช่หญิงสาวตอบมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งถูกขังไว้ที่นั่น แทนและฟ้าใสตามเสียงร้องไห้ไปอีกห้องหนึ่งเมื่อเปิดประตูออกพวกเขาก็พบกับเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้ซบอยู่ที่มุมห้อง อย่าร้องไห้เลยนะฟ้าใสเดินเข้าไปโอบกอดเด็กหญิงเด็กหญิงเงยหน้าขึ้นมามองฟ้าใสด้วยดวงตาที่แดงก่ำคุณจะช่วยฉันออกไปจากที่นี่ได้ไหมคะแน่นอนฟ้าใสตอบแต่เราต้องออกไปจากที่นี่ก่อนแทนพูดแล้วเราจะออกไปได้ยังไงฟ้าใสถามหญิงสาวลุกขึ้นยืนและเดินไปที่ผนังด้านหนึ่งเธอแตะมือไปทอ นี่ผนังเบาๆผนังก็เปิดออกเผยให้เห็นทางเดินแคบๆทางนี้น่าจะไปสู่โลกภายนอกได้หญิงสาวพูดแทนและฟ้าใสตามหญิงสาวและเด็กหญิงเดินไปตามทางเดินนั้นพวกเขาเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงห้องโถงขนาดใหญ่ที่สว่างไสว เมื่อพวกเขาออกมาจากถ้ำพวกเขาก็พบว่าตัวเองอยู่บนยอดเขาสูงพวกเขามองลงไปเบื้องล่างและเห็นหมู่บ้านของพวกเขาอยู่ไกลๆ เราทำสำเร็จแล้วฟ้าใสร้องออกมาด้วยความดีใจขอบคุณนะแทนพูดกับหญิงสาวและเด็กหญิง ขอบคุณที่ช่วยฉันหญิงสาวกล่าวแล้วคุณจะไปไหนต่อ ฟ้าใสถามฉันไม่รู้หญิงสาวตอบฉันคงต้องอยู่ที่นี่ต่อไป แต่คุณไม่ต้องอยู่คนเดียวแล้วนี่นา ฟ้าใสพูดหญิงสาวยิ้มอย่างอ่อนโยน ขอบคุณนะแทนและฟ้าใสกลับไปที่หมู่บ้านด้วยความปลอดภัยพวกเขาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ยายเผาฟังยายเผาฟังเรื่องราวด้วยความตกใจและสงสารบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั้นมีความลับที่ซ่อนอยู่มากมายยายเผาพูดและเราคงไม่มีวันรู้ความจริงทั้งหมดแทนและฟ้าใสสัญญาว่าจะไม่กลับไปที่บ่อน้ำนั้นอีกและจะเก็บเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นความลับคืนนั้นขณะที่แทนและฟ้าใสกำลังนอนหลับพวกเขาก็ฝันเห็นเงาของผู้หญิงคนนั้นปรากฏขึ้นมาที่หน้าต่างเธอส่งยิ้ม ให้ทั้งสองคนก่อนจะค่อยๆหายไป เมื่อออกจากถ้ำมืดมิดแทนฟ้าใสเด็กหญิง และหญิงสาวผู้มีผมสีขาวก็พบว่าตัวเองยืนอยู่บนยอดเขาสูงลมเย็นพัดโชยมาแต่ผิวกายช่วยให้พวกเขารู้สึกสดชื่นขึ้นเล็กน้อย ขอบคุณนะที่ช่วยฉัน เด็กหญิงกล่าวด้วยน้ำเสียงซาบซึ้ง ไม่เป็นไร ฟ้าใสยิ้มให้เด็กหญิง ฉันชื่อลิน เด็กหญิงแนะนำตัว ฉันชื่อแทนและนี่คือฟ้าใส แทนแนะนำตัวบ้างหญิงสาว ผู้มีผมสีขาวมองออกไปยังหมู่บ้านที่อยู่เบื้องล่าง ที่นี่คือบ้านของพวกเธอเหรอ ใช่ ฟ้าใสตอบ ฉันไม่เคยเห็นหมู่บ้านที่สวยงามขนาดนี้มาก่อน หญิงสาวพูดเบาๆ คุณชื่ออะไรเหรอคะ ฟ้าใสถาม ฉันจำชื่อตัวเองไม่ได้แล้ว หญิงสาวตอบด้วยน้ำเสียงเศร้าๆ เราเรียกคุณว่าคุณยายนะ ฟ้าใสเสนอ ก็ได้ หญิงสาวพยักหน้า คุณยายจำได้ไหมว่าทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นั่น แทนถามหญิงสาวส่ายหน้าช้าๆ ฉันจำได้เพียงว่ามีคนนำฉันมาขังไว้ที่นั่น ใครกันนะที่ใจร้ายขนาดนั้น ฟ้าใสพูดด้วยน้ำเสียงโกรธ ฉันไม่รู้ หญิงสาวตอบขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้น ลมก็พัดแรงขึ้น เรื่อยๆ และท้องฟ้าก็มืดครึ้มลงอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนฝนจะตก แทนพูด เราต้องรีบลงไปจาก ก็ที่นี่แล้ว ฟ้าใสเสนอพวกเขารีบเดินลงจากเขาแต่แล้ว ก็ต้องชะงักเมื่อเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงทางเดิน ไม่ใช่เธออีกแล้วนะ ฟ้าใสร้องออกมาด้วยความตกใจผู้หญิงคนนั้นหันมาทางพวกเขาดวงตาสีแดงก่ำของเธอเปล่งประกายในความมืด พวกเธอจะหนีไปไหนไม่ได้หรอก ผู้หญิงคนนั้นพูดด้วยเสียงเย็นชา ปล่อยพวกเราไปเถอะนะ แทนขู่ ไม่ ผู้หญิงคนนั้นตะโกนกลับมา พวกเธอต้องอยู่ที่นี่กับฉันตลอดไป ผู้หญิงคนนั้นยกมือขึ้นแล้ว ก็เกิดพายุหมุนขนาดเล็กขึ้นมาพายุหมุนดูดเอาหินดินและเศษไม้ต่างๆเข้าไปในตัวมัน วิ่ง แทนตะโกนบอกทุกคนพวกเขาวิ่งหนีสุดชีวิตแต่พายุหมุนก็ไล่ตามมาติดๆ เราจะหนีไปทางไหน ฟ้าใสร้องถาม ทางนั้น หญิงสาวผู้มีผมสีขาวชี้ไปที่โพรงเล็กๆบนผาพวกเขารีบวิ่งเข้าไปในโพรงนั้น ทันทีพายุหมุนพัดกระหน่ำอยู่ด้านนอกแต่ภายในโพรงกลับเงียบสงบ เราปลอดภัยแล้ว ฟ้าใสพูดด้วยน้ำเสียงโล่งงอก ไม่สิ หญิงสาว ผู้มีผมสีขาวส่ายหน้า ยังไม่ปลอดภัย ทำไมล่ะ แทนถาม เพราะยังมีบางอย่างที่เราต้องทำ หญิงสาวตอบ อะไรเหรอ ฟ้าใสถาม เราต้องหยุดเธอ หญิงสาวพูด หยุดใคร แทนถาม ผู้หญิงคนนั้น หญิงสาวตอบ เธอคือสาเหตุที่ทำให้ฉันและเด็กคนอื่นๆ ต้องมาติดอยู่ที่นี่ แล้วเราจะหยุดเธอได้ยังไง ฟ้าใสถาม ฉันรู้วิธี หญิงสาวตอบ แต่เราต้องไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แทนตกใจ ใช่บ่อน้ำนั้นคือกุญแจสำคัญที่จะหยุดเธอได้ หญิงสาวพูด แต่ว่ามันอันตรายนะ ฟ้าใสพูด ฉันรู้แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยทุกอย่างก็จะจบลงแบบนี้ หญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแทนและฟ้าใสมองหน้ากันและกัน พวกเขารู้ว่าพวกเขาต้องทำอะไร เราไปกันเถอะ แทนพูด พวกเขารีบออกจากโพรงและวิ่งไปยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เมื่อมาถึงบ่อน้ำพวกเขาก็พบว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังยืนอยู่ริมบ่อเธอหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง พวกเธอมาไม่ทันแล้ว ผู้หญิงคนนั้นพูด เราจะไม่ยอมให้เธอทำแบบนี้หรอก แทนตะโกน พวกเธอหยุดฉันไม่ได้หรอก ผู้หญิงคนนั้นพูด เราจะลองดู แทนพูด แทนฟ้าใสหญิงสาวและเด็กหญิงร่วมกันเผชิญหน้ากับผู้หญิงคนนั้น การต่อสู้ครั้งสุดท้ายกำลังจะเริ่มขึ้น ลมพัดกระโชกแรงพายุหมุนขนาดใหญ่ก่อตัวขึ้นเหนือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ผู้หญิงร่างสูงผอมเพรียวหัวเราะอย่างบ้าคลั่งเธอคือรากเหง้าของความชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ในป่าลึกแห่งนี้แทนฟ้าใสหญิงสาว ผู้มีผมสีขาวและเด็กหญิงลินยืนเผชิญหน้ากับเธอด้วยความกลัวปนความกล้าหาญดวงตาของพวกเขาสั่นเทาแต่ใจของพวกเขายังคงมั่นคง พวกเจ้าจะหยุดฉันไม่ได้หรอก ผู้หญิงร่างสูงประกาศเสียงดัง เราจะไม่ยอมให้เธอทำร้ายใครอีกแล้ว แทนตะโกนตอบ พวกเจ้าเป็นแค่เด็ก ผู้หญิงร่างสูงเย้ยหยัน เราอาจจะเป็นเด็กแต่เรามีความกล้าหาญ ฟ้าใสตอบบ้างหญิงสาว ผู้มีผมสีขาวมองมายังลิน แล้วเธอเล่าล่ะ เธอจะยอมให้ฉันทำร้ายเพื่อนของเธออีกหรือ ลินกำหมัดแน่น ฉันจะไม่ยอมให้เธอทำร้ายใครอีกแล้ว ดีมาก หญิงสาวร่างสูงหัวเราะเสียงดัง งั้นก็มาสู้กันเลย ทันใดนั้นพายุหมุนก็เคลื่อนตัวเข้ามาหาพวกเขาพัดปลิวทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแทนฟ้าใสหญิงสาว และเด็กหญิง ต้องเกาะกันแน่นเพื่อไม่ให้ปลิวไปกับลม เราต้องทำอะไรสักอย่าง แทนตะโกน ฉันรู้แล้ว หญิงสาวผู้มีผมสีขาวพูดขึ้น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คือกุญแจสำคัญ เธอเดินเข้าไปใกล้บ่อน้ำและเอื้อมมือลงไปสัมผัสผิวน้ำเย็น เฉียดพลังงานบางอย่างไหลผ่านร่างกายของเธอเธอหลับตาลง และเริ่มร้องเพลงโบราณที่ฟังดูแปลกประหลาดเสียงเพลงของเธอแผ่กระจายไปทั่วบริเวณพายุหมุน เริ่มสงบลงและแสงสว่างสีขาววาบขึ้นมาจากบ่อน้ำผู้หญิงร่างสูงร้องเสียงแหลมด้วยความเจ็บปวดเธอพยายามจะขัดขวางแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้แสงสว่างสีขาวห่อหุ้มร่างของผู้หญิงร่างสูงเธอค่อยๆเลือนหายไปกลายเป็นผงธุลี พายุหมุนสลายไปหมอกหนาที่ปกคลุมป่าก็ค่อยๆจางหายไปบรรยากาศกลับมาสงบสุขอีกครั้ง เราทำสำเร็จแล้ว ฟ้าใสพูดด้วยน้ำเสียงโล่งงอก ขอบคุณนัก แทนพูดกับหญิงสาวผู้มีผมสีขาว ไม่เป็นไร หญิงสาวตอบ ฉันรู้สึกเป็นอิสระเสียที แล้วคุณจะไปไหนต่อ ฟ้าใสถาม ฉันไม่รู้ หญิงสาวตอบ แต่ฉันจะไปหาที่ที่สงบ เราจะได้เจอกันอีกไหม เด็กหญิงลินถามหญิงสาวยิ้มให้ ถ้ามีโอกาส หญิงสาวค่อยๆเดินหายไปในหมอกแทนฟ้าใส และเด็กหญิงลินยืนมองตามหญิงสาวไปด้วยความอาลัย เราต้องกลับบ้านแล้ว แทนพูด พวกเขากลับไปที่หมู่บ้านด้วยความรู้สึกที่อิ่มเอมใจพวกเขาได้ทำสิ่งที่ดีและช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อกลับถึงบ้านยายเผาตกใจมาก เมื่อเห็นพวกเขาปลอดภัยดี พวกหนูไปไหนมา ยายเผาถามพวกเขาเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้ยายเผาฟังยายเผาฟังด้วยความตั้งใจ พวกหนูเก่งมาก ยายเผายอกระย่องตั้งแต่นั้น มาหมู่บ้าน ก็กลับมามีความสุขอีกครั้งทุกคนต่างก็มีความสุขที่ได้มีส่วนร่วมในการกำจัดความชั่วร้ายออกไปจากหมู่บ้านแสงจันทร์สาดส่องลงมาบนผิวน้ำของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทำให้เห็นภาพสะท้อนของเด็กทั้งสี่ที่ยืนอยู่ริมบ่อน้ำในบ่อ น้ำดูเหมือนจะเดือดปุดๆเหมือนมีบางสิ่ง กำลังดิ้นรนอยู่ข้างใต้ เราจะทำยังไงต่อแทนถามเสียงสั่นหญิงสาวผู้มีผมสีขาวหลับตาลงเธอเริ่มร่ายมนต์โบราณอีกครั้งเสียงของเธอแผ่วเบาแต่ทรงพลังพลังงานบางอย่างเริ่มแผ่ออกมาจากตัวเธอและซึมเข้าไปในบ่อน้ำทันใดนั้นเองพายุหมุนขนาดเล็กก็เกิดขึ้นเหนือบ่อน้ำอีกครั้งคราวนี้รุนแรงกว่าเดิมมากพายุหมุนดูดเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปในตัวมันรวมถึงหญิงสาวผู้มีผมสีขาวด้วยคุณยายลินร้องไห้ด้วยความเสียใจ เราต้องช่วยเธอฟ้าใสตะโกนแทนรีบวิ่งเข้าไปในพายุหมุน แต่ก็ถูกแรงดูดฉุดรั้งไว้อย่าเข้าไปฟ้าใสร้องห้ามฟ้าใสและลินมองดูเพื่อนของพวกเขาถูกดูดเข้าไปในพายุหมุนด้วยความสิ้นหวัง เมื่อพายุหมุนสงบลงทุกอย่างก็กลับสู่สภาวะปกติหญิงสาวผู้มีผมสีขาวหายไปและแทนก็หายไปด้วยแทนฟ้าใสร้องไห้สะอึกสะอื้นลินกอดฟ้าใสไว้แน่นพวกเขาทั้งคู่รู้สึกเสียใจมากที่ต้องสูญเสียเพื่อนไป เราต้องทำอะไรสักอย่างฟ้าใสพูดแต่เราจะทำอะไรได้อีกลินถาม เราต้องตามหาแทนให้เจอฟ้าใสตอบพวกเขาทั้งสองเดินไปตามริมบ่อน้ำด้วยความหวังริบหรี่พวกเขาเรียกชื่อแทนซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับเมื่อใกล้จะสว่างฟ้าใส และลินก็พบร่องรอยบางอย่างบนพื้นดินร่องรอยนั้นดูเหมือนจะเป็นรอยเท้าของคนสองคน นี่มันรอยเท้าของแทน ฟ้าใสร้องออกมาด้วยความดีใจพวกเขาทั้งสองรีบวิ่งตามร่องรอยนั้นไปร่องรอยนำพาพวกเขามาที่ถ้ำลับแห่งหนึ่ง เมื่อเข้าไปในถ้ำพวกเขาก็พบกับแทนที่กำลังนั่งอยู่ข้างๆหญิงสาวผู้มีผมสีขาวหญิงสาวกำลังอธิบายอะไรบางอย่างให้แทนฟังแทนฟ้าใสร้องเรียกแทนหันมาเห็นน้องใสและลินเขารีบวิ่งเข้าไปกอดทั้งสองคน พวกเธอมาที่นี่ได้ยังไงแทนถามเราตามร่องรอยมาฟ้าใสตอบฉันขอโทษที่ทำให้พวกเธอเป็นห่วงแทนพูด ไม่เป็นไรฟ้าใสตอบหญิงสาวผู้มีผมสีขาวหันมาทางฟ้าใสและลินฉันมีเรื่องจะบอกพวกเธอ เรื่องอะไรคะฟ้าใสถามฉันจะต้องไปแล้วหญิงสาวตอบไปไหนคะลินถามด้วยน้ำเสียงเศร้าฉันต้องกลับไปยังที่ที่ฉันควรจะอยู่หญิงสาวตอบแต่ฉันจะไม่ลืมพวกเธอ เราจะไม่ลืมคุณยายเหมือนกัน ลินพูดหญิงสาวลูบศีรษะของลินเบาๆแล้ว หันไปมองแทนดูแลฟ้าใส และลินให้ดีนัก แทนพยักหน้า ครับ หญิงสาวค่อยๆเดินหายไปในความมืดแทนฟ้าใส และลินยืนมองตามหญิงสาว ไปด้วยความอาลัยพวกเขารู้ว่าพวกเขาจะไม่มีวันได้เจอหญิงสาวอีกแล้ว เราจะไม่ลืมคุณยาย ฟ้าใสพูดซ้ำอีกครั้ง เราจะไม่ลืม แทนและลินพูดพร้อมกันพวกเขากลับออกมาจากถ้ำและเดินกลับบ้านด้วยความรู้สึกที่อิ่มเอมใจพวกเขาได้ผ่านประสบการณ์ ที่น่าจดจำร่วมกันและพวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาจะไม่มีวันลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้น หลังจากที่หญิงสาว ผู้มีผมสีขาว จากไปแทนฟ้าใส และลินก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติแต่ความรู้สึกสูญเสียยังคงฝังอยู่ในใจของพวกเขา โดยเฉพาะลินที่ยังคงคิดถึงคุณยายเสมอคืนหนึ่ง ขณะที่ทุกคนกำลังหลับไหลบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มเปล่งแสงสีแดงก่ำออกมาพายุหมุนขนาดเล็ก ก็เกิดขึ้นเหนือบ่อน้ำอีกครั้งคราวนี้รุนแรงกว่าครั้งไหนๆฟ้าใสรู้สึกถึงความผิดปกติเธอลุกขึ้นจากเตียง และเดินไปที่หน้าต่างเมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างเธอเห็นแสงสีแดงก่ำสะองสว่างไปทั่วท้องฟ้า ไม่นะ ฟ้าใสร้องออกมาด้วยความตกใจเธอรีบปลุกแทนและลินให้ตื่นขึ้นมาพวกเขาทั้งสามรีบวิ่งไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เมื่อมาถึงบ่อน้ำพวกเขาก็พบว่าพายุหมุนกำลังดูดเอาทุกสิ่งทุกอย่างลงไปในบ่อน้ำรวมถึงบ้านเรือนของชาวบ้านด้วย เราต้องทำอะไรสักอย่าง แทนตะโกน แต่จะทำอะไรได้ ฟ้าใสถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เราต้องหยุดมัน ลินพูดด้วยความกล้าหาญลินหยิบหินก้อนเล็กๆขึ้นมาแล้วขว้างเข้าไปในพายุหมุนแต่หินก้อนนั้นก็หายไปในพริบตา มันไม่มีประโยชน์หรอก แทนพูด ยังมีวิธีอื่นอีก ฟ้าใสพูดขึ้น เราต้องไปที่ถ้ำที่เราเคยไปด้วยกัน แทนและลินพยักหน้าพวกเขารีบวิ่งไปที่ถ้ำที่เคยไปด้วยกันเมื่อเข้าไปในถ้ำพวกเขาก็พบกับภาพที่น่าตกใจหญิงสาวผู้มีผมสีขาวกำลังต่อสู้กับเงาสีดำขนาดใหญ่เงาสีดำนั้นมีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่มีดวงตาสีแดงก่ำและปากที่กว้างใหญ่ คุณยาย ลินร้องเรียกหญิงสาวหันมาเห็นพวกเขาแล้วรีบวิ่งเข้ามากอด พวกหนูมาได้ยังไง หญิงสาวถาม เราตามมาช่วยคุณยาย ฟ้าใสตอบ ขอบคุณมาก หญิงสาวพูดแต่เราจะเอาชนะเงาสีดำได้ยังไง แทนถาม เราต้องรวมพลังของพวกเราเข้าด้วยกัน หญิงสาวตอบหญิงสาวจับมือของแทนฟ้าใส และลินไว้แล้ว เริ่มร่ายมนต์โบราณพลังงานสีขาวส่องสว่างออกมาจากตัวของพวกเขาและรวมเข้ากับพลังงานของหญิงสาวแสงสีขาวสว่างจ้าขึ้น เรื่อยๆ จนกลบเงาสีดำมิดพายุหมุนที่อยู่ด้านนอกก็เริ่มสงบลงเงาสีดำร้องเสียงแหลม ด้วยความเจ็บปวดมันพยายามจะต่อสู้แต่ก็ไม่สามารถต้านทานพลังของพวกเขาได้ ในที่สุดเงาสีดำก็สลายไปหมอกหนาที่ปกคลุมหมู่บ้านก็ค่อยๆจางหายไปบรรยากาศกลับมาสงบสุขอีกครั้งเราทำสำเร็จแล้วฟ้าใสพูดด้วยน้ำเสียงโล่งงอกขอบคุณพวกหนูมากหญิงสาวพูด เราต้องขอบคุณคุณยายมากกว่าแทนพูด หญิงสาวยิ้มให้ฉันจะไม่มีวันลืมพวกหนูหญิงสาวค่อยๆหายไปในแสงสว่างแทนฟ้าใส และลินกลับมาที่หมู่บ้านพวกเขาได้รับการต้อนรับจากชาวบ้านอย่างอบอุ่นทุกคนต่างดีใจที่ได้กลับมาบ้านตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านก็กลับมามีความสุขอีกครั้งพวกเขาไม่เคยลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นและพวกเขาก็สัญญาว่าจะปกป้องหมู่บ้านของพวกเขาตลอดไป หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นหมู่บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้งแต่บรรยากาศของความหวาดกลัวก็ยังคงหลงเหลืออยู่แทนฟ้าใส และลินยังคงฝันร้ายเกี่ยวกับเงาสีดำที่คอยตามหลอกหลอนอยู่เสมอคืนหนึ่ง ขณะที่ทุกคนกำลังหลับไหลบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มเปล่งแสงสีแดงกำอีกครั้งคราวนี้รุนแรงกว่าครั้งไหนๆพายุหมุนขนาดใหญ่พัดกระหน่ำหมู่บ้านบ้านเรือนพังทลายลงมาทีละหลังแทนฟ้าใส และลินรีบวิ่งไปที่บ่อน้ำพวกเขาเห็นเงาสีดำขนาดใหญ่ลอยอยู่เหนือบ่อน้ำเงาสีดำค่อยๆลงมาและรวมตัวกันเป็นรูปร่างของผู้หญิงร่างสูงผอมเพรียวเธอกลับมาแล้ว ฟ้าใสร้องออกมาด้วยความตกใจ เราจะหยุดเธอให้ได้แทนพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงแต่ครั้งนี้เธอแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมมากลินพูดด้วยความกลัวหญิงสาวผู้มีผมสีขาวปรากฏตัวขึ้นเบือน อ้องหลังพวกเขาอย่ากลัวไปเลยพวกเราจะผ่านมันไปด้วยกันแต่คุณยาย แทนพูดไม่ออกฉันรู้ว่าพวกเธอเป็นห่วงฉันแต่ฉัน ต้องทำสิ่งนี้หญิงสาวพูดฉันคือผู้พิทักษ์ของบ่อน้ำแห่งนี้และฉันต้องปกป้องมันหญิงสาวเดินเข้าไปเผชิญหน้ากับเงาสีดำพลังงานสีขาวและสีดำปะทะกันอย่างรุนแรงพายุหมุนหมุนวนอย่างรวดเร็วพัดปลิวทุกสิ่งทุกอย่างไปหมด แทนฟ้าใสและลินช่วยกันต่อสู้กับเงาสีดำพวกเขาใช้พลังทั้งหมดที่มีในการต่อสู้ครั้งนี้แต่เงาสีดำก็แข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาจะรับมือได้ เราต้องทำอะไรสักอย่างฟ้าใสร้องตะโกนฉันรู้แล้วลินพูดขึ้น เราต้องใช้พลังของธรรมชาติ ลินหยิบก้อนดินขึ้นมาแล้วท่องคาถาโบราณที่เธอเคยได้ยินจากคุณยายก้อนดินในมือของลินเริ่มเปล่งแสงสีเขียวพลังงานของธรรมชาติไหลเข้าสู่ร่างกายของเธอ ลินโยนก้อนดินเข้าไปในพายุหมุนพลังงานสีเขียวแผ่กระจายไปทั่วทำให้เงาสีดำอ่อนแอลงแทนและฟ้าใสเห็นโอกาสพวกเขารีบเข้าไปช่วยหญิงสาวโจมตีเงาสีดำหลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานเงาสีดำก็สลายไปในที่สุดหญิงสาวทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความเหนื่อยล้า เราทำสำเร็จแล้วแทนพูดด้วยความดีใจขอบคุณพวกหนูมากหญิงสาวพูดแต่คุณยายดูไม่สบายเลยฟ้าใสสังเกตเห็นฉันไม่เป็นไรหรอกหญิงสาวพูดคุณยายต้องพักผ่อนลินพูดหญิงสาวยิ้มให้ขอบคุณทุกคนหญิงสาวค่อยๆปิดตาลงและจากไปอย่างสงบแทนฟ้าใสและลินร้องไห้เสีย ใจพวกเขาสูญเสียคนที่รักไปอีกคนหลังจากที่ฝังศพของหญิงสาวแล้ว แทนฟ้าใส และลินก็ตัดสินใจที่จะปิดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก พวกเขาใช้หินขนาดใหญ่ปิดปากบ่อน้ำและปลูกต้นไม้ใหญ่ปกคลุมบริเวณนั้น ตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านก็กลับมามีความสงบสุขอีกครั้งแต่ความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังค้างงอฝังอยู่ในใจของทุกคนหลายปีผ่านไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ถูกปิดตายด้วยหินก้อนใหญ่แต่ความสงบสุขกลับมาอยู่ได้ไม่นานเงาแห่งความมืดก็เริ่มกลับมาอีกครั้งคราวนี้รุนแรงกว่าเดิมมาก คืนหนึ่งพายุฝนฟ้าคะนองโหมกระหน่ำพายุหมุนขนาดใหญ่เกิดขึ้นเหนือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หินที่ปิดบ่อน้ำแตกออกเป็นเสี่ยงน้ำในบ่อน้ำพุ่งสูงขึ้นเป็นเสาขนาดใหญ่เงาสีดำขนาดมหึมาโผล่ขึ้นมาจากบ่อน้ำแทนฟ้าใสและลินที่ตอนนี้เติบโตเป็นหนุ่มสาวแล้วต่างรู้สึกถึงความผิดปกติพวกเขารีบวิ่งไปที่บ่อน้ำมันกลับมาแล้ว ฟ้าใสร้องออกมาด้วยความตกใจ เราต้องหยุดมันให้ได้แทนพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง แต่ครั้งนี้มันแข็งแกร่งกว่าเดิมมากลินพูดด้วยความกลัว เงาสีดำค่อยๆลงมาและรวมตัวกันเป็นรูปร่างของผู้หญิงร่างสูงผอมเพรียว เธอมีดวงตาสีแดงก่ำและรอยยิ้มที่น่าสะพรึงกลัวพวกเจ้ากลับมาแล้วหรือเสียงของเธอดังก้องไปทั่ว เราจะไม่ยอมให้เธอทำลายหมู่บ้านของเราอีกแล้วแทนตะโกนพวกเจ้าหยุดฉันไม่ได้หรอกเงาสีดำหัวเราะเยาะ เราจะลองดูฟ้าใสพูด แทนฟ้าใสและลินรวมพลังกันต่อสู้กับเงาสีดำพวกเขาใช้พลังทั้งหมดที่มีในการต่อสู้ครั้งนี้แต่เงาสีดำก็แข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาจะรับมือได้